ผมวาเลนไทน์วอร์เนอร์ผมเป็นกุ๊กและนักผจญภัยผู้หิวโหยและถ้ามีอาหารป่าแปลกๆอยู่ผมก็อยากจะลองชิมดูครับทั้งหมดเป็นอาหารป่าครับ ผมกำลังสำรวจพื้นที่ขนาดใหญ่และวัตถุดิบต่างๆของแคนาดาครับ ว้าวดูสิเรามีสเต็กกวางมูสและไขกระดูกวัวไบซันนั่นก็ปลาแปลกๆกับมื้อแปลกๆของผม เป็นดินแดนแห่งความอัศจรรย์ครับ
นั่นไง
ว้าว โอ้ย ผมกำลังออกตามหาเครื่องปรุงสุดมหัศจรรย์ที่อยู่ในสถานที่สุดตื่นตาจากนั้นก็นำมันกลับมาเพื่อปรุงอาหารป่าตำรับของผมดูดีมากเลยครับ
โอ้ว้าว
ที่มานั้นลึกลับและแปลกประหลาดที่สุดเลยมันมาจากธรรมชาติจริงๆขนมปังกรอบมากไข่แดงก็ข้นและอร่อยมากมันยอดเยี่ยมมากครับเป็นจานที่เยี่ยม ว้าว และพบกับผมที่ออกตามหาอาหารทะเลสดใหม่ เพื่อนำมาทำสุดยอดหอยเชลล์รู้ไหมครับผมทำมาจากเตาไฟแคมปิ้ง
โอ้พระเจ้าเยี่ยมไปเลยนะ
และทำอาหารจากลูกแกะซาสคาทูนกับมัสตาร์ดพื้นเมืองรสเผ็ดร้อน
เออระวังนะคะ <laughs>
โอ้ยให้เผ็ดมากครับ ผมกำลังมุ่งหน้าไปชายฝั่งทะเลตะวันออกของประเทศแคนาดาครับไปยังแถบโนวาสโกเทีย ผมจะเดินทางไปยังท่าเรือจับปลาที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองลูเนนเบิร์ก มันตั้งอยู่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกเหนืออันยิ่งใหญ่ ตอนนี้ผมอยู่ในอ่าวลูเนนเบิร์กครับบนเกาะหมายเลข 6 กับดีริกและบิล เรากำลังออกมาค้นหาอาหารทะเลข้างนอกผมหวังว่าเราจะโชคดีพอครับ
ลูเนนเบิร์กเป็นต้นกำเนิดของอุตสาหกรรมหอยเชลล์เลยครับคำที่ใช้เรียกอุตสาหกรรมการจับหอยเชลล์ในอเมริกาเหนือก็มีที่มาจากลูเนนเบิร์กนี่แหละครับ
อ๋อครับ
มันเป็นอุตสาหกรรมนอกชายฝั่งตอนนี้การหาหอยเชลล์เนี่ยกลายเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมไปแล้วนะครับพวกเขาจะออกทะเลนานนับเดือนเดือนละ28 วันนะ
สำหรับผมแล้วเนี่ยการแปรรูปหอยเชลล์บนเรือเป็นการทำลายรสชาติของหอยเชลล์เลยนะครับ <laughs> ผมชอบแกะหอยออกจากเปลือกแล้วก็ใส่ลงไปในกระทะ
อ๋อใช่ครับเพราะมีเชฟมากมายบอกว่าเขาได้ชอบหอยทั้งตัวแช่แข็งมากกว่าหอยทุกตัวจะถูกแช่ไว้ในน้ำเกลือเล็กน้อยนะครับ <laughs> ใช่ครับ
ทันที <laughs> ไม่ฮะเชฟขี้เกียจฮะ <laughs> เป็นเชฟแสนขี้เกียจที่ไม่รู้วิธีทำความสะอาดหอยเชลล์สินะครับ
ครับ พวกเขาจะแกะเปลือกออกนะครับมันแย่หน่อยที่พวกเขาไม่ได้ขายหอยพร้อมเปลือกผมชอบเหมือนคุณนะครับ
แล้วคุณชอบแบบไหนฮะ แกะสดๆจากเปลือกฮะ
แกะสดๆจากเปลือกครับ
ครับ
ครับบางทีถ้าคุณทิ้งหอยเชลล์ไว้ในช่องแช่แข็งสัก 2-3 วันมันจะอร่อยขึ้นครับมันจะทำให้หอยมีรสชาตินะฮะเพราะว่าคุณคงจะปรุงโดยใช้ซอสเยอะๆนะฮะ
ครับ อ๋อไม่หรอกครับผมชอบของง่ายๆ
ผมชอบแบบง่ายๆใช่ครับ
แต่วันนี้เราไม่ได้มาจับหอยเชลล์ไปขาย บิลจะแสดงให้ผมเห็นถึงวิธีสนุกๆในการจับหอยเชลล์แสนอร่อย
ครับวันนี้เป็นวันที่ดีมากในการจับหอยครับผิวน้ำสงบนิ่งครับแต่ถ้าน้ำไม่นิ่งเราจะใช้น้ำมันปลาจำนวนเล็กน้อยมาสาดลงไปในน้ำเราเรียกมันว่า calm oil นะครับมันจะช่วยให้น้ำนิ่งเราจะได้มองหอยเชลล์ที่อยู่บนพื้นได้ง่ายขึ้นครับ
อือฮึ จริงเหรอฮะ
ครับใช่ครับ
คุณจะสร้างชั้นฟิล์มบางๆบนผิวน้ำอ่ะ
ชั้นบางๆครับมันเรียกว่า calm oil
ผมชอบนะครับ
ครับนี่คือเสาไม้ยาวๆแบบนี้นะครับที่คุณจะต้องทำก็คือ
ครับ
ให้คุณแหย่เสาไม้ลงไปพยายามแหย่ลงไปให้ลึกมากๆเท่าที่คุณจะทำได้นะครับพอคุณแหย่ไม้เข้าไปใกล้ๆหอยเชลล์พวกมันก็จะพยายามหนีคุณพวกมันก็จะพ่นน้ำออกมาพวกมันก็จะปิดฝาอย่างรวดเร็ว
อือฮึ พวกมันว่ายน้ำได้ใช่ไหมฮะพวกมันจะออกงุ่มง่าม
ใช่ครับใช่ใช่ครับพวกมันจะพยายามหนีจากคุณไปเรื่อยๆพอคุณแหย่ไม้ลงไปถึงตัวมันได้ก็ให้คุณรีบดึงไม้กลับขึ้นมาไวๆแบบนี้ก็จะจับมันขึ้นมาได้เลยล่ะครับนี่พุบพุบพุบแบบนี้ครับนี่คือวิธีการจับหอยเชลล์
ใช่ฮะ โอ้ง่ายมากเลยฮะ
ครับใช่ถูกต้องนี่คือหอยเชลล์สดๆจากทะเล
โอ้มีไข่อยู่ข้างในด้วยฮะ
ครับกินได้ด้วยครับทันทีครับ
โอ้ดูสิฮะ
นี่ท่าว่ายน้ำของมันนะครับเห็นไหมครับ
โอ้ แจ๋วมากเลย
มันจะพ่นน้ำออกมาเพื่อถลายไปตามพื้นทะเลแล้วพวกมันจะมีตาอยู่ด้วยนะครับเห็นไหมฮะมันมีตา
อ๋อนี่ตาของมันเหรอฮะพอเห็นอะไรรอบๆมันก็จะปิดทันทีเลย
ใช่ครับใช่แล้วครับ ครับถูกครับ
ดูเหมือนว่าดิริกจะเชี่ยวชาญแกะพวกมันออกจากเปลือก
ปกติเวลาที่คุณแกะเปลือกหอยออก คุณต้องจับเปลือกแน่นๆ กดลงไป จากนั้นก็จับตรงนี้จากนั้นมันก็จะหลุดออกมา
ครับ
เห็นไหมครับ
ฉลาดมากครับผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยถ้าหอยสดแบบนี้ผมแนะนำให้ลองชิมแบบสดๆเลยนะครับคุณมักจะเห็นหอยเชลล์ดิบๆถูกใช้เป็นหน้าซูชิในร้านอาหารญี่ปุ่นพวกมันอร่อยที่สุดเลยครับนี่ครับ
รวบเข้าให้
หวานมากๆฮะแถมเนื้อก็
ชอบแล้วดิ
แน่นจริงๆด้วย
ระวังจะติดใจนะ
มันอร่อยมากครับ
อยู่แล้ว
ชอบแบบดิบๆไหมครับดิริก
โอ้ของโปรดฮะ
คุณชอบสินะดูตาคุณสิ
คนแถวนี้ชอบทั้งนั้นแหละ
ชอบ <laughs> น้ำลายไหล
<laughs> น้ำตาคุณไหลออกมาเลย <laughs> ดูเหมือนว่าเราไม่ควรนำมันไปปรุงให้สุกเลยใช่ไหมฮะ
ชอบ ครับใช่ครับ
มันต้องดิบๆแบบนี้
เอาดีป่ะเนี่ยอร่อย
ถึงเวลาตั้งโต๊ะอาหารป่าในโนวาสโกเทียของผมขึ้นบนเรือของบิลแล้วผมจะทำหอยเชลล์จี กับซอส Marble Coral ครับ นี่เป็นหอยเชลล์ที่ยอดมากครับถึงจะมีหลายคนบอกว่าเราควรจะกินหอยเชลล์แบบดิบๆมากกว่าแบบปรุงแล้วก็ตามผมจะจีหอยเชลล์พวกนี้กับซอส coral ที่ได้จากไข่หอยแล้วก็หมึกปลาหมึกฮะจากนั้นผมจะจัดการพวกมันลงบนจานและจัดการวางหอยเชลล์ไว้ข้างบนสุด ผมจะเริ่มต้นด้วยกระเทียม หอมแล้วก็พาสลีย์ จากนั้นก็ราดน้ำมันลงไป ปกติแล้วเนื้อเยื่อพวกนี้จะถูกทิ้งไปครับแต่มันใช้ทำน้ำสต๊อกได้อย่างดีเลยมันมีทั้งกลิ่นและก็รสชาติของหอยเต็มเปี่ยมกลิ่นดีจริงๆครับใส่ลงไป วันนี้เราจับปลาคอดได้ด้วยฮะผมแล่เอาแต่เนื้อ ส่วนกระดูกและก้างก็ใช้เป็นส่วนผสมทำน้ำสต๊อกได้เช่นเดียวกันเพื่อทำให้มันเข้มข้นขึ้น ใช้ไวน์ขาวเล็กน้อยผมจะประหยัดเวลาด้วยการใช้น้ำสต๊อกสำเร็จรูปที่ผมทำเตรียมเอาไว้ ผมจะตั้งทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะครับ อย่าต้มจนเดือดเด็ดขาดครับไม่อย่างนั้นกระดูกจะละลายและน้ำสต๊อกก็จะขุ่นซึ่งแย่มากครับให้ตั้งไฟอ่อนๆทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงจากนั้นคุณจะได้น้ำสต๊อกที่แสนอร่อย น้ำสต๊อกปลาพร้อมแล้วผมจะกรองน้ำสต๊อกผ่านตะแกรง อย่าให้มีเศษอะไรติดลงไปในน้ำซอสนะครับน้ำซอสต้องใสนุ่มเรียบเนียนและก็หรูหรา จากนั้นผมจะแยกบางส่วนใส่ลงไปในกระทะอีกใบ จากนั้นก็นำไข่หอยแสนสวยพวกนี้ออกมาจากหอยตัวเมีย ใส่ไข่ลงไปในน้ำสต๊อกเลยครับ จากนั้นก็ตักน้ำมะเขือเทศใส่ลงไปเยอะๆกับหญ้าฝรั่นอีกหยิบมือหนึ่งผมกำลังจะปั่นทุกอย่าง กับน้ำสต๊อกปลาเข้าด้วยกัน ซึ่งจะทำให้มันมีกลิ่นหอมและก็ดูดี จากนั้นผมจะตั้งไฟเพื่อให้มันงวดลง แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไป นี่คือ coral sauce ผมจะใส่มันลงในกระทะ จากนั้นก็ตั้งไฟให้มันงวด ลงอย่างช้าๆ จากนั้นผมจะหันไปทำซอสปลาหมึก ผมต้องรู้จักประยุกต์ใช้สิ่งต่างๆครับ เพราะนี่ไม่ใช่ครัวของผมเอง ดังนั้นผมต้องยกน้ำสต๊อกปลานี่ลงมาสำหรับซอสอีกชนิดหนึ่ง เติมเหล้ารัมลงไป จากนั้นก็เผาส่วนที่เป็นแอลกอฮอล์ออกไป และเติมน้ำสต๊อกที่เหลือลงไปให้หมด จากนั้นก็กลับไปทำน้ำสต๊อกปลาต่อ นี่เป็นของที่สำคัญมากครับ นี่ก็คือหมึกของปลาหมึกครับ มันมีรสชาติดี นี่คือหมึกที่ปลาหมึกจะพ่นออกมาขณะที่พวกมันพยายามหนีจากนักล่าที่อยู่ใต้น้ำนะครับ หมึกพวกนี้จะทำให้อาหารทุกชนิดมีสีเข้มขึ้นอย่างมากครับ คุณสามารถใช้มันทำริซอตโต้ พาสต้า หรืออะไรก็ได้ มันจะทำให้อาหารกลายเป็นสีดำสนิท ตอนนี้พักเรื่องซอสเอาไว้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ได้เวลาเริ่มทอดหอยเชลล์แล้ว มีกฎสำคัญเล็กๆน้อยๆในการทอดหอยเชลล์นะครับ กระทะที่ใช้ต้องร้อน ร้อนมากๆ เพื่อทำให้เนื้อหอยด้านบนสุก เป็นคาราเมล และมีน้ำตาลออกมาจากตัวหอย ซึ่งมันจะหวานมากๆ มันอร่อย อย่าปรุงจนสุก ต้องให้ตรงส่วนกลางของหอยยังดิบอยู่ครับ หอยที่สุกทั่วกันไม่อร่อยสักนิด หลักสำคัญในการทำความสะอาดหอยก็คือต้องดึงไส้ของมันออก เพราะมันจะติดอยู่กับแผ่นเนื้อเยื่อแข็งๆ ถ้าคุณปรุงหอยทั้งๆที่มันยังติดอยู่แบบนี้ มันจะทำให้หอยเชลล์ของคุณเหนียวมากๆครับ และต้องจุ่มหอยลงในน้ำมันก่อนทอด ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงซู่ซ่าแสดงว่ากระทะยังร้อนไม่พอ ส่วนหอยพวกนี้มันไม่ใช่หอยที่มีขนาดใหญ่นัก ดังนั้นผมจะทอดพวกนี้แค่ด้านเดียว ทิ้งไว้แบบนั้น อย่าทำอะไรเด็ดขาดครับ ยังไม่ร้อนพอที่จะทำให้หอยสุกแบบที่ผมต้องการ แต่ผมก็จะนำมันออกจากกระทะ เพราะถ้าหอยสุกมากเกินไปจะไม่อร่อย ผมได้ทอดพาสลีย์ในน้ำมันเยอะๆเพื่อทำให้มันกรอบด้วย ผมจะใช้มันโรยหน้าหอยเชลล์ของผมลงไปเลยครับมันอาจจะไม่ได้จำเป็นมากมายแต่มันก็ช่วยให้อาหารอร่อยขึ้นได้ มหัศจรรย์มากครับ เติมเนยลงไป ตักเนยจำนวนหนึ่งใส่ลงไปในซอสทั้งสองชนิดตีไปเรื่อยๆจนกว่าพวกมันจะข้นแล้วก็กลายเป็นครีมและมีสีสันที่สวยงามจนมันเงางามพร้อมเสิร์ฟแล้ว แค่นี้เองครับเรียบร้อยเยี่ยมนี่แหละครับจานแรกของวันนี้ คอร์ซอส เทลงไปที่ตรงกลางจานอย่าใส่ลงไปทั่วทั้งจานนะครับจากนั้นผมจะหยอดซอสหมึกของปลาหมึกลงไป เทไว้ตรงนี้กับตรงนี้ด้วย จากนั้นผมจะใช้ช้อนกวนให้ซอสสองชนิดผสมเข้าด้วยกันเล็กน้อยอย่าคนจนซอสเปลี่ยนเป็นสีเทาคนแค่ซอสดูคล้ายลายหินอ่อนและสวยงามแบบนี้ครับ ดิริกคิดว่าไงบ้างครับ
ดูดีมากเลย
ผมว่าคุณควรได้รับโอกาสเป็นคนแรกนะเพราะคุณเป็นคนเตรียมหอยให้ผม
โอเคครับไม่ปฏิเสธ
จุ่มซอสลงไปด้วยครับดิริก
จุบซอส
เอาเลยครับบิล
ครับมันสวยจนผมกินไม่ลงเลยเนี่ยครับ
ลองชิมดูครับ
เราไม่ค่อยได้เห็นของแบบนี้บ่อยๆที่นี่นะครับ
อื้อหืออร่อยมากเลยผมชอบมากอ่ะ
พิเศษสุดๆไปเลยครับ
รู้ไหมผมทำมันขึ้นมาจากเตาแคมปิ้ง
โอ้พระเจ้าสุดยอดครับสุดยอดครับ
โอเคฮะ ผมมักจะจุ่มซอสให้มากที่สุดครับ ผมว่ามันเป็นอาหารที่อร่อยมากๆเลยนะโอ้ยเอาเลยครับ เอาเลยครับกินเลยครับจัดการเลยฮะ
ผมขอตรงนี้ก็แล้วกันนะ
จัดการเลยดิริก
เอาจัดการเลย
เดี๋ยวโอ้โห
จัดการเลยครับ
ไม่เกรงใจนะขอบ้าง
เหมาะมากเลย
เอาเลยครับ
ชอบ
น่ากิน
รวบ
โอเคฮะจัดการจนเรียบร้อยแล้วครับ
กลมกล่อม สุดยอด
มันสุดยอดไปเลยฮะขอบคุณสำหรับวันที่แสนพิเศษนะ
ครับ รอยจังหู้
ยินดีเสมอครับ
ขอบคุณที่พาผมมาที่นี่มันสุดยอดจริงๆครับ
ลำแต่
ช่วงหน้าพบกับแซนด์วิชมอนทรีออลขนาดยักษ์ ดูนี่สิครับมันน่ากินมากเลย และเติมเต็มความฝันของเด็กหนุ่มที่การเก็บเกี่ยวในซัสแคสเควันและชิมบาร์บีคิวในสนามหลังบ้านของนักทำมัสตาร์ด ผมกำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันตกของโนวาสโกเทียไปยังควิเบกไปยังเมืองใหญ่ที่สุดเมืองมอนทรีออล เพื่อตามหาอาหารที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม เมืองที่อยู่ใกล้เคียงอย่างไมเอนเป็นเมืองที่มีความหลากหลายมากและเหล่าผู้อพยพที่นี่ก็ได้นำอาหารสุดคลาสสิกของพวกเขาติดตัวมาด้วย ลันชวาสฮิบรูเดลิได้เสิร์ฟแซนด์วิชเนื้อหมักเกลือนานกว่า 80 ปีและจอห์นนี่ก็อยู่ที่นี่มา 40 ปีแล้วเขากำลังจะแสดงเวทมนต์ให้ผมดูครับ จอห์นนี่พวกมันสวยมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ชั้นไขมันกับชิ้นเนื้อสีแดงพวกนี้น่ากินทีเดียวนะฮะเนี่ยดูเด็ก
นี่คือ brisket นะครับเป็นคำเรียกของคนแคนาดามันคือเนื้อส่วนอกของวัวฮะวัวหนึ่งตัวจะได้เนื้อนี้เพียง2ชิ้นก็คือซ้ายแล้วก็ขวาครับหมักเนื้อไว้10วันหมักในห้องแช่แข็ง
อือฮึ ครับ ครับ 10 วันเลยเหรอฮะ
จากนั้นก็เอามารมควันครั้งละ125ชิ้นครับ
หลังจากนำเอาออกมาจากเครื่องเทศและน้ำเกลือคุณก็เอามาอบไว้ในนี้ใช่หรือเปล่าครับ
อบต่ออีกประมาณ8ชั่วโมงครับ
อบ8 ชั่วโมงจากนั้นก็นำไปอบไอน้ำต่ออีกใช่ไหมฮะ
อบไอน้ำอีก 3-4 ชั่วโมงนะครับ
ว้าวมันดูน่ากินมากๆเลยนะครับน่ากินจนผมอยากจะแอบขโมยกลับไปเลยนะเนี่ย
ครับ ใช่ครับใช่ฮะ
<laughs> ร้านชวาสอาจจะเป็นร้านอาหารที่ได้รับความนิยมที่สุดร้านหนึ่งของมอนทรีออล
ครับมีคนพูดกันว่าถ้าคุณไม่มากินอาหารที่ชวาสแสดงว่าคุณมาไม่ถึงมอนทรีออลครับ
<laughs> แสดงว่าผมมาถึงที่มอนทรีออลแล้ว
แน่นอนครับคุณมาถึงเมืองมอนทรีออลแล้วเนี่ยถึงแน่นอนครับ
<laughs> อ๋อครับ
มาเลยฮะ
ขั้นตอนต่อไปจะทำกันหลังเคาน์เตอร์ร้านที่แสนวุ่นวาย
มาแล้วครับ
เนื้อส่วนอกที่ได้รับการอบและนึ่งนานหลายชั่วโมงจะถูกเปลี่ยนเป็นชิ้นเนื้อมหึมาที่แสนชุ่มฉ่ำ คุณเก่งสุดๆไปเลยครับจอห์นนี่
อ๋อถ้าคุณทำแบบนี้มาตลอด40 ปีแล้วคุณยังไม่เก่งแล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคุณผมเริ่มงานนี้ตั้งแต่อายุ14 ปีคุณต้องหั่นเนื้อให้ติดส่วนที่เป็นเครื่องเทศเข้าไปด้วยนะครับ
ติดไขมันด้วยนะฮะ
เนี่ยตรงนี้ฮะ เอามาละครับก็แล้วแต่คนบางคนก็ไม่ชอบให้ติดมันนะจะมี
อ๋อครับ
ที่มันน้อยกับส่วนที่มันเยอะครับ
คุณชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ
เออมันเยอะๆฮะ
อ๋อมันเยอะๆเหมือนผมเลยฮะ
<laughs> แบบมันนี่เยี่ยมสุดแล้ว
จอห์นนี่ผมอยากกินอาหารของคุณแล้วเนี่ยอย่าไปนั่งที่เคาน์เตอร์ช่วยทำแบบมันเยอะๆให้ผมสักชิ้นได้หรือเปล่าฮะ
มันเยอะๆจัดให้เลยคุณต้องชอบมันแน่
เนื้อที่น่าอร่อยพวกนี้จะถูกเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังข้าวไรและมัสตาร์ดครับ
ได้แล้วมา นี่แซนด์วิชของคุณนะครับมันเข้ากันได้ดีกับ black cherry
เป็นเครื่องดื่มที่ผมควรดื่มแล้วฮะเนี่ย
เป็นเครื่องดื่มครับมันจะมีรสหวานๆปนเค็มนิดหน่อย
อ๋อครับลองดูนะฮะ
ลองดูครับ
ดูว่ามีความชุ่มฉ่ำมัน
กินเหมือนแซนด์วิชได้เลยครับ
จะจริงอย่างที่คุณว่าหรือเปล่านะครับลองกันเลยนะครับน่ากินสุดๆเขาให้เนื้อติดมันผมมาด้วย
บีบเข้าไปเลยฮะ
น่ากินมากๆเลยครับ
ใช่ครับ ลองดูฮะ แซนด์วิชเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยอร่อยสุดๆไปเลยครับ มันนุ่มนวลมากเลยฮะ
ชุ่มฉ่ำด้วยชุ่มฉ่ำครับ
ชุ่มฉ่ำมากไม่จำเป็นต้องใช้ซอสเลยฮะ
ใช่เลยครับ ไม่เลยครับแค่นี้พอแล้วครับ
ไม่เลยมันชุ่มฉ่ำจริงๆครับ
ความเรียบง่ายคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอาหารนะครับ
โอ้โห โอ้ใช่ครับ มันทำให้ผมยิ้มได้เลยนะเนี่ยฮะ
อ๋อใช่ครับบางคนเดินหน้าบึ้งเข้าร้านมาแต่ออกจากร้านไปนี่ยิ้มแฉ่งเลยอ่ะคุณจริง
อือฮึ <laughs>
<laughs>
นี่เป็นสุดยอดแซนด์วิชเนื้อหมักเกลือครับ มันอร่อยฟุดๆไปเลยฮะ ที่หมายต่อไปของผมคือซัสแคตเชวัน ซึ่งอยู่กึ่งกลางของประเทศแคนาดาครับ อยู่ทางตอนใต้ของแถบที่เป็นทุ่งหญ้าแพรรี่กลายเป็นแหล่งเกษตรกรรมและทำฟาร์มธัญพืชต่างๆเช่นข้าวสาลีข้าวโอ๊ตถั่วและถั่วเลนทิลแต่ผมมาที่นี่เพื่อบางอย่างที่ร้อนแรงกว่านั้นเพราะซัสแคตเชวันเป็นผู้ส่งออกเมล็ดมัสตาร์ดรายใหญ่ที่สุด และผมอยากลองนำมันมาทำอาหารแต่ก่อนอื่นผมต้องไปพบกับวาวซึ่งพ่อของเธอเป็นผู้ปลูกพวกมันครับ ซัสแคตเชวันเป็นยังไงเหรอฮะมันเป็นสถานที่ที่มีพื้นที่สำหรับเพาะปลูกกว้างสุดลูกหูลูกตาผมไม่เคยเห็นที่ไหนบนโลกที่เต็มไปด้วยพื้นที่เพาะปลูกไกลสุดสายตาแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ มันใหญ่จริงๆฮะ
ใช่ค่ะ จากสถิติแล้วเนี่ย มัสตาร์ดประมาณ80%ของแคนาดาก็ถูกปลูกในซัสแคตเชวันค่ะ
ครับเป็นสัดส่วนมหาศาลเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ฉันว่าที่นี่เงียบสงบมากนะคะ ลองฟังเสียงจิ้งหรีดสิ
เป็นเสียงที่ไพเราะมากครับ
ใช่ นี่เหมือนบ้านของฉันเลยค่ะ
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณพูดแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
พ่อของวาวเรยอมพักจากการเก็บเกี่ยวเพื่อพาผมไปขับรถ ไปกันเลยครับ ดูที่เจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์ใหญ่นี่สิครับมันว้าวโอ้โห
ฮ่า มาเลยครับเข้ามาเลย
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเค
ว้าว
นะ เป็นไงชอบสิ <laughs> ละละละ
ตอนที่คุณตัดผม คุณทำให้มันตรงแบบนี้ได้ยังไงครับแนวเส้นของคุณสวยมากเลยฮะ
อ๋อคือเราใช้ GPS ครับมี GPS อยู่ตรงนั้นครับ นั่นแหละเห็นไหมน่ะ
GPS
ครับ
จะคอยบอกตำแหน่งให้คุณเหรอฮะ
ถูกแล้วครับมันจะคอยควบคุมกลไกทั้งหมดที่อยู่ที่นี่นะครับในรถเนี่ยครับ
คุณสามารถนั่งอยู่ตรงนี้ได้นั่งกินแซนด์วิชแฮมกับมัสตาร์ด
อือหือ
และไม่ต้องควบคุมอะไรมันเลยฮะ
ครับใช่เลยครับใช่ครับ
ขอแค่อย่าเผลอหลับไปก็พอ
<laughs> แหมเหมือนรู้เลยเนี่ย <laughs> เยี่ยมเลยครับ
<laughs> ผมอยากลองทำอะไรแบบนี้มานานแล้วครับ
เอาทำเลยครับ เออโอเคครับ
<laughs> ราบรื่นมากฮะ
ใช่ครับเยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมไปเลยครับ
ครับอยากทำอะไรทำ
คุณเคยให้คนอื่นขับหรือเปล่าฮะ
<laughs> ไม่หรอกครับไม่
อ๋อเป็นเกียรติมากเลยครับ
<laughs> สนุกละสิ
ได้เวลาที่ผมจะทำอาหารแล้วและโต๊ะอาหารป่าของผมในซัสแคตเชวันจะอยู่ที่สนามหลังบ้านของวาว เธอมีกิจการผลิตมัสตาร์ดสำหรับร้านอาหารดังนั้นผมจะใช้มัสตาร์ดของเธอในการทำบาร์บีคิวเนื้อลูกแกะกับสลัดถั่วเลนทิลและ dressing จากมัสตาร์ดครับ ผมชอบก่อกองไฟครับถ้าคุณจะทำอาหารที่ต้องใช้ฟืนหรือใช้ถ่านผมคือคนที่คุณต้องการครับ ง่ายๆครับทำให้ไฟ ลุกแล้วก็ร้อนคุณไม่ต้องทำอะไรจนกว่าถ่านจะกลายเป็นสีขาวๆและไฟกลายเป็นสีส้ม คนทั่วไปมักจะทำอาหารเร็วเกินไปและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เนื้อของคุณไหม้ฮะ ในระหว่างที่รอให้ไฟมอดก็ได้เวลาทำอาหารแล้ว นี่คือรวมมิตรซัสแคชเชวันครับเนื้อแกะของที่นี่ถั่วของที่นี่และแน่นอนว่าต้องมีมัสตาร์ดของที่นี่ด้วยนะฮะต้องอร่อยแน่ๆอีกเรื่องที่ผมได้รู้จากวาวก็คือคุณไม่ค่อยชอบเนื้อแกะใช่ไหมครับ
เออก็ไม่เชิงอะนะคะแต่ฉันหวังว่าคุณจะเปลี่ยนใจฉันได้ค่ะ
ผมจะทำเนื้อแกะที่วาวต้องปลื้มครับผมชอบเนื้อแกะแต่เธอไม่ค่อยชอบครับ ผมจะเริ่มทำสลัดของผมด้วยการนำข้าวสาลีกับถั่วเลนทิลไปต้ม ใส่กระเทียม2กลีบกับใบเบ2ใบลงในถั่วเลนทิล จากนั้น ผมจะเตรียมกระเทียม เปลือกเลมอน และออริกาโน และนี่ก็คือของโปรดอย่างหนึ่งของผมฮะปลาแองโชวีครับมันเข้ากันได้ดีกับเนื้อแกะแล้วก็ยังช่วยเพิ่มรสเค็มให้กับอาหารด้วยคุณคิดว่าปลากับเนื้อแกะจะเข้ากันได้ไหมครับ
<laughs>
ว่าไงฮะ
เออเป็นการผสมผสานที่ฉันไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยอะนะคะ <laughs>
ดูคุณตื่นๆนะครับเนี่ย นำมาบดเข้าด้วยกันจากนั้นก็ถึงเวลาเตรียมเนื้อแกะแล้ว ผมจะทำเครื่องหมายกากบาทเอาไว้เพื่อไล่ไขมันบางส่วนออกไปมันจะช่วยให้มันกรอบขึ้นและผมจะได้เริ่มทำมัสตาร์ดเพื่อให้ได้ผลยิ่งขึ้นนะครับดูนะครับผมจะกรีดตรงกระดูกตรงนี้ด้วยโอเค
โอเคค่ะ เอาเยี่ยมเลยค่ะ
แล้วก็นี่ฮะนิดหน่อย โอเคจากนั้นก็ใส่มัสตาร์ดลงไป โอเค จากนั้นก็ใส่เกลือลงไป1หยิบมือกับพริกไทยดำป่นนิดหน่อย จากนั้นก็ราดน้ำมันลงไป และบีบน้ำมะนาวตามลงไปจากนั้นคุณต้องนวดให้น้ำหมักซึมเข้าเนื้อแกะได้อย่างทั่วถึงนะครับ
โอเคค่ะ
ลองนึกถึงตอนที่คุณทาครีมกันแดดให้หนุ่มๆดูนะครับนวดเบาๆด้วยความรัก
<laughs> มันช่วยอะไรบ้างคะนั่นน่ะ
ช่วยอะไรนะเหรอฮะมันจะมีรสของแองโชวีเลมอนและก็กระเทียมเต็มเปี่ยมครับจากนั้นมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลและกรุบกรอบและคุณจะต้องชอบมันแน่นอนครับมันจะทำให้คุณอยากกินเนื้อแกะขึ้นมาทุกๆสัปดาห์อย่างแน่นอน
เยี่ยมไปเลยนะคะเนี่ย
<laughs> โอเคครับเอามันวางพักไว้ตรงนี้สักพักจากนั้นผมจะใส่แครอทเข้าไปรวมกับถั่วเลนทิล และแครอทจะเละได้ง่ายมากดังนั้นผมจะใส่แครอทเป็นอย่างสุดท้ายฮะใส่ลงไปในช่วง10 นาทีสุดท้าย
<laughs> อ๋อโอเคค่ะ
โอเคใส่มัสตาร์ดอีกชนิดหนึ่ง
มันเป็นมัสตาร์ดแบบเยอรมันนะคะเป็นมัสตาร์ดแบบมีเมล็ดผสมด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะมันเผ็ดมากเลยใช่ไหม
เผ็ดมากเลยครับ
เออชอบไหมคะ
ชอบมากฮะ
เออฉันก็ชอบเหมือนกันนะคะ
ใส่ลงไปสัก2 ช้อนชาเลยนะครับไม่ต้องอาย
ค่ะ อือฮึ
จากนั้นก็ใส่ น้ำมะนาวตามลงไปนะครับอย่าให้มีเมล็ดลงไปนะครับ ไม่อย่างนั้นก็ให้บีบน้ำมะนาวลงไปในนี้เรากำลังจะทำน้ำสลัดถั่วเลนที่อุ่นๆวางเนื้อแกะสีชมพูฉ่ำไว้ข้างบนว้าโอเคเยี่ยมไปเลยครับ
โอเคค่ะ <laughs>
เรากำลังจะเริ่มทำสลัดกันแล้ว เราควรจะคลุกให้ถั่วเลนทิลและข้าวสาลีให้เข้ากันกับน้ำสลัดตั้งแต่ตอนที่พวกมันยังอุ่นๆนะ
โอเคค่ะ มันดูดีมากเลยค่ะ
ผมดีใจมากเลยครับ
ค่ะ
ได้เวลาสำหรับอีเวนต์หลักแล้วเรากำลังจะวางเนื้อแกะไว้บนนี้ครับคุณจะเห็นไขมันที่ซึมออกมาจากเนื้อแกะจากนั้นก็วางเอาไว้เหนือถ่าน มันจะกรอบแล้วก็กลายเป็นสีน้ำตาล
โอ้ยดูดีมากเลย อืม
สวยงามมาก
ใช่ค่ะ ดูนั่นสิคะได้กลิ่นมัสตาร์ดไหม
ผมได้กลิ่นของมันแล้วครับ
อ๋อค่ะ มีซัสคาทูนเบอรี่ฉันได้กลิ่นด้วย
พอไขมันออกมาจากเนื้อแกะก็แสดงว่าเนื้อแกะได้ที่แล้วล่ะฮะ
โอเคค่ะ
แกะมันออกมาแล้วก็วางไว้ตรงเหนือถ่าน
อ๋อวางไว้แบบนั้นเลยเหรอคะ
วางไว้แบบนั้นเลยครับ จากนั้นผมจะปรุงรสเนื้อแกะด้วยพริกจากสวนของวาวครับ วาวครับผมจะวางพักเนื้อแกะไว้ตรงนี้มันสำคัญมากนะครับเราเพิ่ง
<laughs>
นำเนื้อนี้ไปย่างบนเตาเราจะต้องวางพักมันไว้ให้เย็นลงก่อนจากนั้นจะไปทำสลัดถั่วเลนทิล
อืม
สลัดจะไม่เสร็จสมบูรณ์ถ้าไม่ใส่ celery ซอยลงไปเลยครับแบบนี้ใส่หอมซอยลงไปเพื่อเพิ่มรสสัมผัสของหัวหอมพาสลีย์เบซิลและมิ้นท์ คุณได้กลิ่นสมุนไพรหอมๆใช่ไหมครับ
อ่า
กลิ่น
ได้กลิ่นค่ะหอมมากจริงๆนะเนี่ย
หอมมากเลย ก็ดีแล้วฮะเยี่ยมมากเลยใส่ลงไปให้หมดเลยครับ
<laughs> อือหือ
เรียบร้อยมันดูน่ากินมากฮะสีสันสดใสแถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะครับวาว
อืม กลิ่นก็หอมมากด้วยค่ะ
ดีมากครับ จากนั้นก็ถึงคิวของเนื้อแกะนี่ครับ เรามีเนื้อแกะที่หมักด้วยมัสตาร์ดซัสคาทูน นอกจากนั้นเราก็ยังมีสลัดถั่วเลนทิลและข้าวสาลีที่ผสมกับมัสตาร์ดแบบเยอรมันของคุณจะเริ่มกันเลยไหมฮะ
แน่นอนค่ะ
เอาเลยครับ
อืม อืม Magnifique ค่ะ
Magnifique เหรอฮะ
อืม
อร่อยจนเผลอพูดภาษาฝรั่งเศสออกมาเลยเหรอฮะ
อื ม มันเยี่ยมไปเลยนะคะแถมยังมีรสของมัสตาร์ดอยู่ด้วย
มึง คุณได้รสของมัสตาร์ดด้วยใช่ไหมครับมันอร่อยมากสดชื่น
อื ม อืม
แถมยังให้ความรู้สึกสดใหม่มันเข้ากันได้ดีกับเนื้อ้แกะที่บางทีก็เลี่ยนเกินไป
ใช่ โอ ใช่ค่ะถั่วเลนทิลเองก็เข้ากับน้ำสลัดได้ดีมากๆเลยจริงๆไงนะคะ
แล้วแองโชวีเหรอฮะเป็นไงฮะ
โอ้โอ้มันเยี่ยมไปเลยแล้วค่ะฉันชอบจานนี้มากค่ะเป็นครั้งแรกที่กินมันพร้อมกับเนื้อแกะ
เป็นครั้งแรกที่คุณกินปลาแองโชวีพร้อมกับเนื้อแกะนะฮะแปลกมากใช่ไหมครับตอนนี้คุณได้ลองชิมดูแล้วอะ
<laughs> ใช่ <laughs> ชอบมากอะ ค่ะมันเยี่ยมไปเลยค่ะขอบคุณที่ทำอาหารนี้ให้ฉันทานนะ
ขอบคุณที่ทำมัสตาร์ดให้ผมด้วยเช่นกันนะครับ
อืม
การเดินทางครั้งหน้าคุณจะได้พบกับวัตถุดิบที่แปลกขึ้น ดูกล้ามของเจ้าตัวแสบนี่สิครับสถานที่แปลกตาและอาหารสุดอร่อย
มันอร่อยครับ อร่อยที่สุดเลย
<laughs> มาพบกับอาหารแปลกๆของผมในแคนาดาครับพูดจากใจของผมเลยนะครับนี่เป็นซุปที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินเลย